ไปเริ่มที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก่อนเลยค่ะ โอ้โห
ครับ
เป็นยังไงคะ หลายคนบอกเลยตั้งตัวไม่ทันตบหน้าตัวเอง สาม ทีนี่มันจริงหรือเปล่า
มาเร็วมาเร็ว
ทำไมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในเวอร์ชันนี้มันคือแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
มาเร็วมาคู่
เปิดตัวรวดเร็ว
อ่าย้ำคุณผู้ชมอีกทีนะครับวันนี้เราเปิดด้วยแมนยูไนเต็ดเพราะว่าปีศาจแดงเปิดตัวเลยไง
ใช่ค่ะ
และเดี๋ยวมีข่าวอาร์เซนอลทิมเบอร์เจ็บด้วยนะครับแต่ว่าไปเริ่มที่ปีศาจแดงกันก่อนก็คือตามข่าวที่เราติดตามมาโดยตลอดครับว่ามัทไธส์
อ่า ใช่
เดอลิกต์ครับที่อเล็กเทนฮากอยากจะได้ตัวมานะครับแล้วก็มาซราอุยเนี่ยมาตอนหลังเพราะว่าลุคชอเจ็บมาเลเซียไม่หายสักทีหนึ่งนะครับ
อืม
ก็เลยกลายว่าเซ็นคู่เลย
นี่
เปิดตัวเรียบร้อยได้เบอร์เสื้อแล้วด้วยนะครับคุณผู้ชมใครเป็นแฟนบอลแมนยูคิดเหมือนผมไหมครับว่าเดอลิกเบอร์มีเรื่องเยอะ
ทำไม
ไปเลือกเบอร์ฟิลโจน
<laughs>
<laughs> เบอร์สี่เนี่ยฮะ
four นี่เดลิก
โอ้โหก็เลยแบบ แอบแอบตกกระใจนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาก็มีประวัติเจ็บบ่อยอยู่แล้วนะครับส่วนมาซราอุยจริงๆเบอร์สามเบอร์สี่จริงๆของแมนยูไม่ดีทั้งคู่ครับเบอร์สามก็คือ
เออ เฮ้ยแมนยูเปลี่ยนกราฟิกปะเนี่ยเขาทำกราฟิกสวยมากนะเมื่อกี้
ฮะ กราฟิกเอ่อเสื้อไอเสื้อเติร์ด
กราฟิกภาพนิ่งอ่ะ เออ ใช่ใช่แต่ว่าเมื่อกี้ตอนที่แบบเป็นเป็น three กับ four เนี่ยดูรู้สึกว่ามันแบบสวยอะ
อ่าเป็นเป็น ก็เสื้อเยือนเป็นโลโก้แมนยูไง
เออ
หมายถึงเป็นฟอนต์แมนยูอ่ะ
ไม่ไม่แบบหมายถึงแบบตอนที่เป็นภาพนิ่งแล้ววาง compose มันดูสวย
อ๋อ ครับ
<laughs> ค่ะ
ครับผมอ่ะ
โอเคต่อ
ทีนี้ครับคนขวานั่นแหละฮะก็คือทางฝั่งของแอชเวิร์ดนั่นแหละครับที่โอ้อยู่เบื้องหลังแล้วก็ เมื่อไหร่ก็ตามที่โครงสร้างดีทุกอย่างมันดู flow ไปหมด
อืม
นะครับเหมือนท่อระบายน้ำจริงๆนะครับ
<laughs> อ๋อเปรียบได้ดี
มันไม่ตันไง
เปรียบ เปรียบซะเห็นภาพเลย
แล้วก็กดทีเดียวมันก็โพรวออกไป
กดทีเดียวก็คือไปเลยไม่ไม่
เฮ้ยแต่มันเรื่องจริงว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยไอ้สี่สิบแปดชั่วโมงมันหายไปแล้ว
แต่เสื้อ จะบอกว่าเสื้อเนี้ยสวย
ครับ
เสื้อเติร์ดใช่ไหม
สวยมากๆเลยตัวที่สาม
สวยจริง แล้วเขาทำคือตัวอันนี้เขาใช้เป็นไอ
สวยกว่าตัวเหย้าอีก
Adidas Original นี่ เห็นไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เออ ไม่ใช่สามขีดแต่เป็นเป็นสามใบ
อ่า ใช่อ่ะทีนี้มาดูราคานิดนึงราคาปอนด์เนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยได้รู้นะครับเพราะว่าทราบกันแต่ห้าสิบล้านยูโรเป็นค่าฉีกสัญญาของเดอลิกใช่ไหม
อืม ค่ะ
ราคาปอนด์เนี่ย ที่คุณเคยเดอลิกแค่ สามสิบแปดจุดหก เองนะครับโหยิ่ง
อืม
เป็นเป็นเงินพาวแล้วมีความรู้สึกว่ามันถูกมากเลยนะครับบวก add-on อีก
ถูกเนาะอืม
สี่จุดสอง
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมว่าเขาอายุ ยี่สิบห้า ปีผ่านแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้วนะครับไม่น่าเชื่อว่าแมนยูจะได้ราคานี้นะครับส่วนเอริกเทนฮากก็เป็นคนที่ปลุกปั้นเข้ามาครับตั้งแต่สมัยอยู่กับอาแจ็กซ์แล้วก็เฟื่องฟูที่สุดตอนปี สองพันสิบ เก้า ตอนเข้ารอบรองทางฝั่งของแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับส่วนมาซราอุย สิบสองจุดแปด ล้านปอนด์ครับมาซราอุยนี่ก็ ยี่สิบหก ปีเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าราคาตรงนี้มันก็ตามคาดแหละครับเพราะว่าเขาเองก็ประสบการณ์ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับอยู่ที่อาแจ็กเหมือนกัน
อืม สรุปนี่เป็นยังไงสาขาสองไปแล้วเหรอ
โหแบบ หนักมากเลยอะ
Dutch Connection อย่างเงี้ยเหรอ
นึกถึงวูฟตอนมีนูโน่ซานโต้อะ
เออ แล้วทุกคนเป็นโปรตุเกสหมด
เออเป็นโปรตุเกสหมดเลยนะครับก็
<laughs> โปรตุเกสมาหมดเลย
เซ็นสัญญาห้าปีครับพ่วงออปชั่นอีกหนึ่งนะครับก็เคยเล่นกับทางฝั่งของเทนฮากเคยก็มีโกเป็นโอนาน่าปีกขวาเป็นอันโทนี่
อืม อ่า
ขาดแค่ดอนนี่ฟันเดอร์เบกกับเฟรงกี้เดยองเท่านั้น
โอ้โห นี่แต่ก็ทั้งคู่ก็
อ่า
happy นะ บอกกันกลับมาร่วมงานกับเทนฮากอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
ครับ
ก็ เอ่อนายเก่าคุ้นเคยกันดี
อ่า
อ่านะ แต่ก็ลุ้นนะ ลงสนามดีไม่ดีศุกร์นี้ได้เห็นเลย
เออมีคนถามผมเยอะมากว่าสรุปชื่อเขาอ่านออกเสียงว่าอะไร
กฎการเงินใช่ไหม
คือผมเคยสัมภาษณ์แกนะ
อ๋อ
แกไม่ออกเสียงนุชแซด้วยนะ ตอนที่ผมเคยเคยเคยสัมภาษณ์เขาบอกว่านุชเซ
อืม อ๋อเหรอ
นุชเซมาซราอุย อุยเลยนะผมก็ไม่เข้าใจว่า
อุยเลยใช่ไหม
มาซาวีนี่มาจากไหนนะงงมากเลย
ไม่แต่ว่ามันไม่ได้อ่าน มันไม่น่าอ่าน V ได้ ยกเว้นเป็น
คือผมไม่รู้ว่าภาษาโมร็อกโกมันอาจจะออกวีจริงๆไงแต่ว่าเท่าที่ผมเคยสัมภาษณ์เขาอะ
ยก อ่า
มีนักข่าวเวียดนามเคยถามเขาว่าชื่อจริงๆอยู่อ่านว่าเขาออกนุชแซ ไอ้โทษนุชเซ
อืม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 
สระเอนุชเซมาสราอุยเลยอะ
มาสราวีอืม
คุณลองไปดูในบาเยิร์นทีวีก็ได้ว่าเขาออกแบบนี้มานานแล้วนะ
ค่ะอ่ะลองดูนะคะ
นะครับ เออก็งงเหมือนกันเอ๊ะ
แต่ยังไม่หมดค่ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่หยุดเท่านี้ค่ะล่าสุดเห็นบอกว่ามีอีกหนึ่งดีลที่อยากจะปิดให้ได้ก็คืออูกาเต้
มาซาวีแบบไหน ครับ อ่าอูกาเต้นี่คือเป็นคืออย่างนี้แมนยูไนเต็ดเนี่ยมองจากดาวอังคารยังรู้เลยว่ายังแก้ไม่ถูกจุดนะครับ
โอ้โห ค่ะ
คือตอนนี้ซื้อจากนักฟุตบอลที่เจ็บแล้วก็ขายทั้งวาลาแล้วก็มาเซียล
อืมอืม คือนี่มันคือมันแทบจะลื้อลื้อรื้อเลยนะ
ใช่ครับแต่ว่าปัญหาใหญ่ที่แท้จริงคือมิดฟิลด์
ค่ะ
ที่ทำให้ยูไนเต็ด โดนกระหน่ำยิงเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ย
อืม
คาเซเมโร่ไม่รู้จะยืนระยะได้แค่ไหนไงอูกาเต้เนี่ย
อืม
ปีศาจแดงคือดีลพร้อมกับโยโร
ค่ะ
แล้วก็เซิร์กซีแต่ว่าอันไหนปิดได้ก่อนก็คือจบก่อน
อืม อืม
พอปิดได้สองดีลปุ๊บเขาไม่กล้าทุ่มต่อแล้วก็ทำให้ดีลเนี้ยจะไปขอยืมเปเช ไม่ผ่อนนะขอยืมเลยนะแต่ปารีสแซงต์แชร์แมงไม่โอเคก็เลยทำให้ก็ต้องกลับอีกรอบนึงครับว่าจะได้หรือเปล่าซึ่งเมื่อวานเนี้ยจากที่ผม
อืมขอยืมเลย อืม
สืบๆมานะอูกาเต้ไม่ใช่เต็งหนึ่งนะครับเต็งหนึ่งคือซันเดอร์เบิร์กครับ
อ๋อ
ของเบอร์ลี่ครับเพราะว่าค่าตัวของอูกาเต้มันไปห้าสิบเอ็ดแล้วตอนนี้แมนยูซื้อมาสี่ตัวแล้ว
แพงไปใช่ไหม อืม
ถ้าซื้ออีกเดี๋ยวมันติดกฎ พีเอสอาร์
พวกก่อนหน้านี้มันก็มีข่าวเหมือนกันว่าแมนยูจะถอนดีลแล้ว แล้วเนี่ยไปไปมาๆเนี่ยมันดันมีรายงานว่าจอร์จเมนเดสเอเจนต์เนี่ยเดินทางมาที่อังกฤษ
ก็กลับมาอีกรอบ อ่าใช่ใช่ใช่อยู่ที่อังกฤษแล้ว
อ่ะก็เลยคนก็เลยแบบ เอ๊ะ สรุปดีลล่มหรือยังไม่ล่มนะคะ
ไม่ล่มฮะไม่ล่มแน่นอนอูกาเต้เนี่ย
อืมอ่ะแต่ที่มาดูสื่อสเปนค่ะทางด้านของ
คือ ครับ
Diario Sport นะคะ ก็รายงานค่ะว่าราฟินยาก็มี list อยู่ในชื่อที่แมนยูสนใจด้วยเหมือนกัน
อืม
นะคะ ถ้าอันนี้คือมีถ้านะ ถ้าปล่อยซานโชแล้วก็อันโตนี่ออกได้ในช่วงซัมเมอร์นี้
อืม
ค่าตัวอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ล้านยูโรเนี่ยถึงบอกว่า
ครับ
มัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คือเรียกว่ารื้อรื้อโละเปลี่ยนต้องให้เห็นกันในฤดูกาลนี้อย่างนั้นเลยอ่ะ
ก็ใช่ฮะ
คือ <laughs> คือแบบเขา
แต่ว่ามันก็เสี่ยงมากนะกับการที่ซื้อตัวตามใจผู้จัดการทีมอ่ะมันเป็นสนิทมากกว่าสเกลไง
มัน อืม อ่ะสนิทเออโออันนี้ชอบสนิทมากกว่าสเกลใช่
เนอะปะ เออมันไม่ใช่การที่เอาแมวมองมาดูขนาดนั้นไง
คือคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะก็คือมีแผนอย่างที่บอกจะปล่อยซานโชกับอันโตนี่นะคะในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งอันโตนี่เองเนี่ยอัลนาเซอร์สนใจมีข่าวเยอะนะคะ ถ้าปล่อย สอง ตัวนี้ได้เนี่ยก็มองว่าน่าจะซื้อได้อีก โอ้
อืม
โอ้โห
จริงครับจริงที่ปล่อยซานโชเหอะผมว่าไม่ไหวอ่ะ
อืม
ล่าสุดมันมีคลิปที่เทนฮากดีใจอ่ะ
ค่ะ
ตอนการ์นาโชยิงแมนซิตี้อ่ะ แล้วหันไปเขาเลยจะดีใจเอ้าเทนไอซานโชยืนอยู่
<laughs> ยืนอยู่ หุบเลยหุบเลย
เออเห็นเห็นน่ะ
<laughs> เออนะ